ไปกันต่อนะคะที่บ้านหลังนี้บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองบ้านหนองโนหมู่สองตำบลหนองโนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นพันเอกณรงค์วิชยานวรวุฒิผู้บังคับการกรมทหารราบที่แปดค่ายศรีหราชเดโชชัยตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะสั่งการให้คณะครูฝึกทหารใหม่หน่วยฝึกทหารใหม่กรมทหารราบที่แปดนำตัวพลทหารโชคชัยนิเทียนศรีทหารใหม่ผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดินทางนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคกลับไปเยี่ยมอาการป่วยของนายสมภารนิเทียนศรีอายุ หกสิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นบิดาของพลทหารโชคชัยที่บ้านหนองโนหมู่สองตำบลหนองโนอำเภอกระนวนค่ะคุณพ่อของน้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะสาเหตุเกิดจากอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์และป่วยด้วยโรคกระดูกทับเส้นประสาทมานานกว่าเจ็ดปีแล้วก่อนมารับราชการเป็นทหารกองประจำการพลทหารโชคชัยนั้นถือว่าเป็นกำลังหลักซึ่งขณะเดียวกันชุดครูฝึกยังได้สอบถามอาการป่วยของนางไพรรมอายุ หกสิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นมารดาของพลทหารโชคชัยสุขภาพร่างกายก็ไม่แข็งแรงเช่นเดียวกันนะคะเพื่อจะได้หาทางในการช่วยเหลือต่อไป ไปต่อกันที่อีกหลังนะคะที่บ้านเลขที่ สิบแปด บ้านสุขเซี่ยวตำบลห้วยยางอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเช่นกันค่ะคณะครูฝึกหน่วยฝึกทหารใหม่กรมทหารราบที่แปดค่ายศรีหราชเดโชชัยนำพลทหารวรเดชพิมูลขันทหารใหม่ผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกับสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องใช้เด็กอ่อนเดินทางกลับไปเยี่ยมภรรยาและเด็กหญิงพิมพิสาพิมูลขันอายุสองเดือนเท่านั้นนะคะเป็นบุตรสาวเพราะว่าภรรยาของพลทหารเพิ่งจะคลอดบุตรสาวระหว่างที่พลทหารวรเดชนั้นเข้ามารับราชการทหารกองประจำการที่กรมทหารราบที่แปดอยู่ระหว่างการฝึกขั้นพื้นฐานของหน่วยฝึกทหารใหม่ค่ะพร้อมกันนี้จึงได้มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องใช้เด็กอ่อนเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวด้วยนะคะซึ่งการนำทหารใหม่กลับไปเยี่ยมครอบครัวตามโครงการด้วยความห่วงใยใส่ใจถึงครอบครัวเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกที่ต้องการส่งเสริมและพัฒนาความเป็นอยู่ของครอบครัวทหารใหม่ให้ดีขึ้นในช่วงที่แต่ละท่านนั้นก็เสียสละเข้ามารับราชการทหารกองประจำการค่ะน่ารักน่าชังนะ
เด็กเล็กๆ